สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้า สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ คุณผู้ชมครับนี่คือแบงค์500ร9ครับ เป็นแบงค์500ร9รุ่นเก่านะครับ แบงค์500ร9รุ่นเก่าใบนี้นะครับผมอุจิวะ Obito ชาวญี่ปุ่น ผมรับซื้อจ่ายเงินสดทันทีครับใบละ 794,100 บาทครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่เพิ่งเข้ามาดูผมใหม่ๆนะครับ คุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมมีเหรียญเก่าอยู่ที่บ้านมีแบงค์เก่าอยู่ที่บ้าน ลองหยิบแบงค์เก่าของคุณผู้ชมมาดูครับว่าตรงกับแบงค์ของผมหรือเปล่า ถ้าตรงนะครับผมจ่ายใบละ 794,100 บาทจ่ายในทันทีครับ คุณผู้ชมครับผมมีบริการเดินทางไปรับซื้อถึงหน้าบ้านนะครับ คุณผู้ชมครับผมอุจิวะ Obito ชาวญี่ปุ่นผมรับซื้อเหรียญเก่าผมรับซื้อแบงค์เก่าผมรับซื้อเหรียญหายากผมรับซื้อแบงค์หายากผมรับซื้อเหรียญรุ่นพิเศษและผมรับซื้อแบงค์รุ่นพิเศษครับ คุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเป็น FC ผมและคุณผู้ชมติดตามผมมาตลอดเนี่ย3 วันที่แล้วครับผมได้ประกาศแจ้งให้คุณผู้ชมทราบว่าผมต้องการเหรียญเก่าจำนวนมากผมต้องการแบงค์เก่าจำนวนมาก จังหวัดไหน ที่จังหวัดไหนที่มีแบงค์เก่าและเหรียญเก่ามากที่สุด หรือจังหวัดไหนมีคนต้องการให้ผมนั้นเดินทางไปรับซื้อเหรียญรับซื้อแบงค์ มากที่สุดผมจะไปรับซื้อจังหวัดนั้นครับ คุณผู้ชมครับ ผมมาหยิบ ความคิดเห็นใต้คลิปของคุณผู้ชมที่เขียนมาถึงผมนะครับ ผมไม่ได้หยิบมาแค่คลิปเดียวนะผมหยิบความคิดเห็นของคุณผู้ชมทุกคลิปเลยนะคุณผู้ชมท่านไหนที่แสดงความคิดเห็นไว้ตั้งแต่เมื่อวาน2 วันที่แล้วสัปดาห์ที่แล้วหรือว่าคุณผู้ชมท่านไหนที่แสดงความคิดเห็นไว้ตั้งแต่ต้นปีเนาะต้นปีมีคุณผู้ชมบางท่านบอกพี่คะมาจังหวัดหนูหน่อยค่ะก็ได้เขียนชื่อจังหวัดไว้นะครับ ผมหยิบความคิดเห็นของคุณผู้ชมทุกๆความคิดเห็นมารวมกันทั้งสิ้นแล้วผมมาดูแล้วนะครับว่า จังหวัดราชบุรีเป็นจังหวัดที่คุณผู้ชมนั้นเขียนและแสดงความคิดเห็นมาเยอะมากที่สุดณตอนนี้ครับ คุณผู้ชมครับ ในเดือนนี้ทั้งเดือนนะครับผมจะรับซื้อเหรียญเก่าและแบงก์เก่าในตัวจังหวัดราชบุรีครับ คุณผู้ชมครับมีนาฬิกาไหมครับหยิบนาฬิกามาดูครับ วันนี้คือวันที่ 9 ตุลาคม 2566 วันพรุ่งนี้วันที่ 10 ตุลาคม 2566 วันพรุ่งนี้ผมจะเดินทางไปรับซื้อเหรียญเก่าและแบงก์เก่าผมเดินทางไปรับซื้อถึงที่นะครับ ผมเดินทางไปรับซื้อทั้งหมด 2 หมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านแรกนะหมู่บ้านแรกคือหมู่บ้านพลับพลาตำบลหลุมดินอำเภอเมืองราชบุรีครับ หมู่บ้านที่ 2 คือหมู่บ้าน คลองหลุมดินตำบลหลุมดินอำเภอเมืองราชบุรีจังหวัดราชบุรีครับ คุณผู้ชมฮะมาดูรายละเอียดของแบงค์500กันเลยเนาะแบงค์500ใบนี้ผมย้ำนะครับผมรับซื้อใบละ 794,100 บาทมีรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันเลยเนาะ เริ่มต้นจากตัวพญาครุฑก่อน พญาครุฑเป็นสีแดงนะครับปีกซ้ายปีกขวากับหางนั้นเป็นสีม่วงครับ ภาษาไทยเขียนคำว่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชครับ พอพานจุดสอสลาจุด 2325 ถึง 2352 ครับ สังเกตนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นรูปพระราชวังครับ ตรงนี้จะเป็นประตูสำหรับเข้านะครับมียักษ์อยู่ทางซ้ายมียักษ์อยู่ทางขวาครับ ตัวเลข500 บาทเป็นตัวไทยครับ ตรงนี้ล่ะตรงนี้เป็นรูปนายหลวงรัชกาลที่ 1 สังเกตนะ พระองค์ท่านนั่งพระราชบัลลังก์ครับมือขวากับมือซ้ายถือดาบอยู่นะครับ ขีดสีเขียว 1 2 3 4 ครับรูปพระราชวังครับตัวเลข500 บาท คุณผู้ชมฮะนี่คือด้านแรกของแบงค์500 ใบนี้ครับ ย้ำนะฮะใบนี้ผมรับซื้อใบละ 794,100 บาทครับอ่ะไปดูด้านที่ 2 กันเลยเนาะ ด้านที่ 2 จะมีร9ตรงนี้ครับ ตัวเลข500 บาทส่วนข้างบนเป็นสีชมพูข้างล่างเป็นสีดำครับ ตัวหนังสือเขียนชัดเจนนะว่าเป็น500 บาทนะ ขีดคู่ละ1 2 3 4 5 6 7ครับ คุณผู้ชมฮะนี่คือตราประจำตัวพระองค์ท่านอยู่ตรงนี้นะครับ ภายในตราที่ยังถูกองศาเนี่ยมีตัวเลข500 บาทนะแต่ว่าตอนนี้ผมเอียงไม่ถูกนะครับ แล้วก็มีตัวเลข500 บาทอยู่ตรงนี้ด้วยครับ รูปดอกไม้คล้ายกระดอกจัน1 2 3ครับ รูปในหลวงร9ครับ ตรงนี้ล่ะคุณผู้ชมฮะตรงนี้สำคัญมากนะครับ ใบนี้นะครับใบนี้ผมรับซื้อใบละ 794,100 บาทจะต้องมีเลข 9 กับตัว D อยู่ตรงนี้นะครับ ใครมีครบทั้งหมด2ตัวเนี่ยขายราคานี้กับผมได้เลยครับคุณผู้ชมฮะใครมีครบทั้งหมด2ตัวขายราคานี้กับผมได้เลยครับผมพร้อมที่จะเป็นฝ่ายขับรถไปรับซื้อถึงหน้าบ้านด้วยครับ คุณผู้ชมมาทั้งหมดพี่ครับผมอยากขายนะแต่วันนี้ผมไม่มีอ่ะอนาคตผมมีผมขายได้ไหม ขายได้คุณผู้ชมฮะขายได้ครับแนะนำกดติดตามไว้ครับ หรือคุณผู้ชมบางท่านบอกว่าพี่คะพี่คะ หนูตั้งใจดูมากเลยค่ะหนูมีตัวดีแต่หนูไม่มีเลข9ค่ะ ของหนูเป็นเลขตัวอื่นพี่รับซื้อไหมคะ เลขตัวอื่นนะครับ เลขตัวอื่นไม่ว่าจะเป็นเลข0ตัวดีเลข1ตัวดีเลข2ตัวดีเลข3ตัวดีเลข4ตัวดี เลข5ตัวดีเลข6ตัวดีเลข7ตัวดีเลข8ตัวดีเลขตัวอื่นรับซื้อไหมคะเลขตัวอื่นผมก็รับซื้อครับแต่ผมรับซื้อราคาต่ำกว่านี้นะครับ ดังนั้นใครมีแค่ตัวดีแต่ไม่มีเลข9และมีเลขตัวอื่นอย่าทราบราคาให้ไปดูคลิปอื่นเนาะผมแจ้งราคาไว้ในคลิปอื่นแล้วครับ พญาครุฑล่ะพญาครุฑเป็นสีม่วงครับรัฐบาลไทยครับ พญาครุฑเป็นสีม่วงรัฐบาลไทยนะครับ ตัวเลข500บาทเป็นตัวไทยนะครับดอกไม้1จุด2จุด3จุด4จุด5จุดครับ คุณผู้ชมครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่มีคนรู้จักหรือมีญาติพี่น้องอยู่ในตัวจังหวัดราชบุรีนะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่มีเพื่อนหรือมีคนรู้จักอยู่ในตัวจังหวัดราชบุรีนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาสนใจขายเหรียญเก่าและขายแบงก์เก่าให้กับผมครับให้เขามาแสดงความคิดเห็นบอกผมใต้คลิปหน่อยครับ คุณผู้ชมมาจุดนี้ครับ คุณผู้ชมครับใบนี้ผมรับซื้อใบละ 794,100 บาท จุดนี้จะต้องมีดูก่อนนะครับ จุดนี้จะต้องมีเลข9กับงองูคุณผู้ชมฮะสำคัญมากนะสำคัญมากนะครับ เลข9กับงองูสำคัญมากนะครับ ถ้าใครมีครบทั้งหมด2ตัวนะครับผมรับซื้อจ่ายเงินสดทันทีครับ หรือคุณผู้ชมมาท่านบอกพี่ครับวันนี้ผมยังไม่มีเลข9กับงองูอนาคตผมมีผมขายได้ไหม ขายได้คุณผู้ชมฮะแนะนำกดติดตามไว้ครับ หรือคุณผู้ชมมาท่านบอกว่าพี่คะพี่คะหนูตั้งใจดูมากเลยค่ะ หนูตั้งใจดูมากเลยแต่หนูมีแค่งองูหนูไม่มีเลข9ค่ะ หนูมีแค่งองูหนูไม่มีเลข9หนูเป็นเลขตัวอื่นพี่รับซื้อไหมคะ เลขตัวอื่นไม่ว่าจะเป็นเลข0งองูเลข1งองูเลข2งองูเลข3งองูเลข4งองูเลข5งองูเลข6งองูเลข7งองูเลข8งองูรับซื้อไหมคะ เลขตัวอื่นผมก็รับซื้อครับแต่ผมรับซื้อราคาต่ำกว่านี้นะครับ ดังนั้นใครมีเลขตัวอื่นกับงองูและอยากทราบราคาให้ไปดูคลิปอื่นครับผมแจ้งราคาไว้ในคลิปอื่นแล้วเนาะ คุณผู้ชมครับ ใครมีแบงค์500ใบนี้บ้างบอกให้ผมทราบหน่อยครับ ใครมีแบงค์500ใบนี้อยู่ในมือและมีทั้งหมดกี่ใบบ้างบอกให้ผมทราบหน่อยครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้ตอนเช้านะครับผมไปอ่านความคิดเห็นใต้คลิปมาครับ มี FC ผู้ชายและก็ FC ผู้หญิงหลายๆคนนะครับอยากให้ผมนั้นเดินทางไปรับซื้อที่บ้านครับ ผมไปอ่านมาแล้ว100กว่าความคิดเห็น100กว่าหมู่บ้านครับ แต่ว่าผมเลือกมาทั้งหมด2ความคิดเห็นนะครับเพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยผมเดินทางไปอย่างมากก็ได้แค่2หมู่บ้านนะครับเพราะว่าตอนเช้าหมู่บ้านหนึ่งตอนเย็นหมู่บ้านหนึ่งนะครับช่วงเช้า1หมู่บ้านและก็ช่วงบ่าย1หมู่บ้านครับ มีข้อความจับ FC เขียนมาครับ FC ผู้หญิงเขียนว่า มีแบงค์101ใบ นะครับ FC ผู้หญิงได้เขียนบ้านเลขที่ทิ้งไว้ครับชื่อหมู่บ้านเป็น บ้านพลับพลาตำบลหลุมดินอำเภอเมืองราชบุรีจังหวัดราชบุรีนะครับ อ่ะน้อง FC ผู้หญิงครับตอนนี้ผมอ่านความคิดเห็นของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้คือวันที่9ตุลาคม2566หยิบนาฬิกามาดูเลยนะครับวันนี้คือวันที่9ตุลาคม2566วันพรุ่งนี้วันที่10ตุลาคม2566วันพรุ่งนี้เดี๋ยวผมเดินทางไปที่หมู่บ้านพลับพลาตำบลหลุมดินอำเภอเมืองราชบุรีจังหวัดราชบุรีเดี๋ยวผมเดินทางไปรับซื้อให้ครับ คุณผู้ชมครับผมไม่ได้ไปแค่หมู่บ้านเดียวนะผมไปถึง2หมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านที่2เป็นของคุณยายเนาะคุณยายมาแสดงความคิดเห็นด้วยนะครับ คุณยายแสดงความคิดเห็นว่ายายเลี้ยงหลานอยู่บ้าน ยายมีเหรียญ5บาท1เหรียญแบงค์22ใบนะครับ คุณยายได้เขียนบ้านเลขที่ทิ้งไว้นะครับชื่อหมู่บ้านเป็น บ้านคลองหลุมดินตำบลหลุมดินอำเภอเมืองราชบุรีจังหวัดราชบุรีนะครับ อ่ะคุณยายครับ คุณยายกับ FC ผู้หญิง2คนฟังผมดีๆนะครับ วันนี้คือวันที่ 9 ตุลาคม 2566 วันพรุ่งนี้เดี๋ยวผมเดินทางไปรับซื้อให้ครับ วันพรุ่งนี้คือ 10 ตุลา 2566 วันพรุ่งนี้จะไปที่หมู่บ้านพระพลากับหมู่บ้านคลองหลุมดินเนาะสองหมู่บ้านนี้อยู่ในตัวตำบลหลุมดินอำเภอเมืองราชบุรีจังหวัดราชบุรีนะครับ คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมท่านไหนที่มีเพื่อนหรือมีคนรู้จักอยู่ในตัวจังหวัดราชบุรีนะครับ ก็ลองส่งคลิปนี้ไปให้เขาดูครับว่าเขานั้นสนใจที่จะขายเหรียญเก่าและแบงก์เก่าให้ผมหรือเปล่าครับถ้าเขาสนใจขายนะครับ ให้เขามาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยนะครับผมรออ่านอยู่นะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ๆครับ พี่ครับผมจะขายเหรียญให้พี่ผมจะทำอย่างไรถ้าคุณผู้ชมจะขายเหรียญกับผมเนี่ยคุณผู้ชมจะต้องบอกผมนะครับว่าคุณผู้ชมมีเหรียญเก่าและแบงก์เก่าทั้งหมดกี่เหรียญกี่ใบเขียนบ้านเลขที่หมู่ที่ตำบลอำเภอจังหวัดมาครับ และผมจะเป็นฝ่ายขับรถไปรับซื้อถึงที่ ถ้าผมจะไปวันไหนผมจะประกาศให้คุณผู้ชมทราบล่วงหน้าก่อน1วันประกาศให้ทราบทาง YouTube ทางเดียวเท่านั้นนะครับ สำหรับเดือนนี้ทั้งเดือนนะสำหรับเดือนนี้ทั้งเดือนนะผมยังจะต้องรับซื้อในตัวจังหวัดราชบุรีก่อนนะครับ เพราะว่าจังหวัดราชบุรีมีคนแสดงความคิดเห็นและมีคนต้องการให้ผมมารับซื้อมากเป็นอันดับหนึ่งในประเทศไทยครับ คุณผู้ชมมันทั้งหมดพี่ครับผมอยู่ต่างจังหวัดครับผมไม่ได้อยู่ในราชบุรีผมจะขายยังไงถ้าคุณผู้ชมอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยให้คุณผู้ชมเขียนชื่อจังหวัดขึ้นมาเนาะ ยกตัวอย่างเช่นคุณผู้ชมอยู่จังหวัดสิงห์บุรีคุณผู้ชมก็เขียนคำว่าจังหวัดสิงห์บุรีเอาไว้นะหรือวงเล็บข้างหลังเขียนบ้านเลขที่หมู่ที่อำเภอตำบลแล้วก็จังหวัดสิงห์บุรีอีกทีหนึ่งก็ได้ครับ แต่ผมต้องแจ้งให้คุณผู้ชมทราบตรงๆนะว่าเดือนนี้ทั้งเดือนจะรับซื้อในตัวจังหวัดราชบุรีก่อนนะครับเพราะว่าจังหวัดราชบุรีมีคนต้องการให้ผมมารับซื้อมากที่สุดครับ